จูบแรกคือเขาอะจูบผมก่อนแต่ผมไม่ยอมรับจูบที่สองคือผมจูบเขาแต่เขาไม่ยอมรับ ซึ่งจูบนี้เป็นจูบที่
ทุกคนมัน happy ทุกคนมัน happy คำถามคือ
ทุกคน hap ทุกคน hap
shelf ที่เธอผลักกันไปสะเทือน
เออ
แล้วของหล่น
มีอะไรบ้าง
shelf แรก
เออ
คือสินค้าประเภทไหน
อันแรกเป็น shelf มาม่า
หล่นไหมทีดีๆนะ
อย่าง shelf ต่อไปหล่นเลย
shelf แรกที่เธอชนคือ shelf นี้หรอ ก็น่าจะเจ็บหลังอะเพราะมันแอกอะมันแบบมันเคลื่อนอะ
อ่า feel แบบสบู่อะ
เป็นของใช้ในห้องน้ำอารวมให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสระผมใดๆ
เออใช่ใช่
ถูกต้อง
หล่นอีกเยอะๆหล่นทั้งร้านจูบหลายรอบอยู่
มันรวดเลยไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นเลิฟซีนที่เต็มที่ตั้งใจแล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีความเขินกันด้วย
ต้าห์อู๋ออฟโรดเขินหรือว่าภูมิใจหยาง
ทั้งคู่ทั้งคู่ผมว่าภูมิใจอย่างอาจจะไม่ได้เขินแล้วมันต้องเป็น feel แบบว่ารักกันแล้วแบบนี่คือเวลาที่รอมานานมันคือเป็นเวลาที่แบบมันควรจะเป็นอย่างนี้
รักกัน มันคือเวลาที่ฉันรอคอยเราก็อยากรู้เนอะว่าต้าห์อู๋มันเขินหรือเปล่า
เขาบอกว่าไอเนี้ยซีนเนี้ยจริงๆเป็นแค่เขา 20% ตัวจริงเขาแพรวพราวกว่านี้
ว้า
เอออันนี้เขาขายแล้วขายอีกเขาเนี่ยแบบแพรวพราวมาก
ย มันจะไม่หยุดเท่านี้แน่นอน
ที่เห็นในแบบไอเนี้ยคือแบบแค่เสี้ยวเดียวของเขา
เที่ยวเดียวคือทางร้านแล้วนะเที่ยวเดียวคือทางร้านแล้วนะ
ถ้าต้าห์อู๋ 100% อะแผงทั้งร้านอะน่าจะเป็นโดมิโนอะ
พินาศไปหมดก็คือเป็นซีนสุดท้ายซีนที่โดนจับตัวไป
เออ
คือเป็นพินาศอย่างนั้นเลย
พี่น่าอย่างนั้นทำอะไรก่อน
มันทำอะไร
เออทำอะไรก่อน
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรขนาดนั้นนะ
เออ